วีออสปี สองพันสิบสี่ ผ่อน สี่พันห้าร้อย พี่ว่าไงคะ อยากได้กันไหมคันนี้นะคะ ราคาเบาๆ ค่าตัวน้องอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง
Wow.
คันนี้ได้อะไรไปบ้าง ไปดูกัน ได้ล้อใหม่แม็กใหม่นะคะ อ่ะ มาดูภายในกันบ้าง คันนี้นะ อ่า สะอาดสะอ้านเชียว สวยเนอะคันนี้ถือว่าสี สีสวยๆเลยแหละภายในนะคะ สีดำนะคะ เป็นสีบรอนซ์นะคะ คันนี้นะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ผ่อนถูกๆเบาๆนะคะ เราจะไปทนแดดทนฝนกันทำไมนะคะ มาจัดไปเลยคันนี้ หน้าโปรไฟล์เจเจมีทุกช่องทางการติดต่อหรือโทรเข้ามานะคะ เจเจรอรับสายอยู่สำหรับวันนี้นะคะ เจเจขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละค่ะ บ๊ายบาย